สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยาดินทัศนีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่ออมเพชรมาแบ่งปันลูกหลาน คลิปนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าเราทำดีคิดดีพูดดีทำดีมาตลอดนะคะ แต่ทำไมถึงเหมือนกับว่าความดียังไม่ช่วยเราทำไมถึงเรายังเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ย เราก็ไม่ได้หวังขนาดดีรวยอะไรเงี้ย แต่ว่าขอแค่ไม่มีอุปสรรค ขอแค่เหมือนกับว่าไม่ต้องแบบพบเจอความยากลำบากเอารัดเอาเปรียบเจอคนที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะทำไมถึงแบบแค่เนี้ยก็ความดีก็ไม่ช่วยนะคะ คือจริงๆกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยส่งผลตามเหตุปัจจัยนะคะ เหตุปัจจัยคือกลไกของ การเรียงลำดับเนี่ยเขาเรียงลำดับตามความเป็นจริง นะคะ เราอาจจะจำชาติที่แล้วไม่ได้นะคะ คือหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็คือความก็คือมีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะทำความดี อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ก็แปลว่าเรามีบุญนะ มีบุญที่จะทำคือคนที่จะทำความดีต้องมีบุญนะคะ มีบุญในที่นี้ก็คือว่า เพราะไม่เช่นนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า เราได้รับความลำบากแล้วเราตอบโต้นะคะ ตอบโต้หรือแก้ไขความลำบากของตัวเองด้วยการทำชั่ว มันก็แปลว่า นั่นแหละมันเราก็ได้สานต่อวิถีทางที่จะทำให้เราลำบากเนี่ยไปอีกไม่กี่ภพไม่รู้จากกี่ภพกี่ชาติ ดังนั้นเนี่ยการทำดีทำเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยถูกต้องอยู่แล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งที่ควรเน้นที่จะสร้างด้วยนั่นคือสร้างสติปัญญานะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะไม่เข้าใจอยู่อย่างเงี้ยแหละว่าทำไมความดีของเราไม่ช่วยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เปราะบางและทำให้เราสิ้นสุดหมดความอดทนกับการทำความดีในที่สุดนะคะ เพราะเราไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจสักทีอดทนก็มาก ทำความดีใจบุญสุนทานอะไรต่างๆนานานะคะ แต่เพราะว่ามิจฉาทิฏฐิเรายังมีอยู่นะคะ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเข้าหาและละได้ด้วยการเจริญภาวนาเท่านั้นนะคะ ภาวนาในทางที่ถูกด้วย ไม่ใช่ว่านั่งให้สงบสงบ นั่งให้อดทนได้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นปลายเหตุนะคะ หินทับหญ้า แต่ถ้าเกิดเราอยากจะขจัดเหตุแห่งความหลงผิดนะคะ มันก็ต้องสร้างวิชา สร้างความรู้ถูกนะคะ ความรู้ถูกจะทำได้อย่างไรบ้าง อย่าง อย่างเช่น รู้อารมณ์ว่าเป็นสิ่งที่ผุดขึ้นมา แล้วตั้งอยู่ไม่นานแล้วดับไปเนี่ยนะคะ เนี่ย เห็น เราไปนั่งดูการกระบวนการเกิดขึ้นของอารมณ์จนเกิดการปล่อยวางได้แบบเนี้ยนะคะ เนี่ยแหละคือการปล่อยวางสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราจะไม่สงสัยแบบนี้ว่าทำไมทำดีไม่ช่วย เพราะเราจะรู้เลยว่า หลายๆอย่างในในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะความนึกคิดของเราหลายๆอย่างเนี่ยมันบังคับไม่ได้ มันมาตามเหตุปัจจัย อยู่ๆเราอยากไม่อยากจะนึกชั่วเลย มันนึกขึ้นมาเองอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยความเป็นเรามันจะถูกเหมือนกับแสดงให้เห็นชัดว่ามันไม่ได้เป็นของเราไม่ว่าขันธ์ห้าเนี่ยแหละเออที่เขาพูดว่าขันธ์ห้าเนี่ยแหละนะคะขันธ์ห้ามีอะไรบ้างรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยแล้วเราก็มานั่งดูมันเนี่ยไม่ต้องเอาเวทนาคืออะไร ความเจ็บป่วย ถ้าเกิดเวทนาเป็นของของเราจริงๆเราเราต้องสั่งมันได้ดีว่าหยุดปวดเดี๋ยวนี้ปวดแล้วทนไม่ไหวนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือความไม่สบายใจความคับแค้นใจถ้ามันเป็นของเราเราต้องสั่งมันได้ดีทำไมเราพยายามคิดต่างๆนานาคิดที่จะอดทนทำไมมันไม่อดทนตามเราเนี่ยแปลว่าอะไรทุกอย่างไม่ใช่เรานะคะแต่ว่าเรามานั่งนึกคิดตามเนี่ย มันยังเป็นแค่ความนึกคิดแต่ถ้าเราไปนั่งดูนะคะดูคือใช้ใจดูใจดูอาการของมันเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคือมันเป็นภาคปฏิบัติการนะคะซึ่งมันแตกต่างกันจากที่เรามานั่งคิดว่าเวทนาไม่ใช่ของเรารูปไม่ใช่ของเราเนี่ยมันคือความคิดอยู่ที่ความคิดอย่างเดียวเลยมันจิตยังไม่ได้เกิดกระบวนการการปฏิบัติ นะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีนั่นคือการภาวนานะคะถ้าภาวนาเป็นภาวนาถูกทางนะคะผลที่จะเกิดขึ้นคือความเข้าใจแล้วเราจะไม่ได้มานั่งตั้งคำถามแบบเนี้ยทำไมไม่ตั้งนะไม่ไม่ตั้งคำถามต่อเวรกรรมนะคะน้อยใจก็เข้าใจโอเคน้อยใจบ้างไม่เป็นไรนะคะถ้ายังเป็นปุถุชนยังเป็นพระโสดาบันก็อาจจะยังมีน้อยใจบ้างแต่ว่ามันคือเข้าใจไงเข้าใจว่ามันไม่ได้มีใครมานั่งเซตเซตละครโรงใหญ่ของชาตินี้ให้เราอ่ะมันมีมันเป็นไปตามกรรมนะคะอย่างน้อยจะมีความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะคะและทำให้ทุกข์เราน้อยลงนะคะก็จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยจากโรคโควิดรวมถึงปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ แคล้วคลาดจากภัยข้าวยากหมากแพงทั้งหลายรวมถึงภัยจากมนุษย์อมนุษย์ก็ตามนะคะแล้วก็ใครสนใจที่จะบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะที่มีพลังงานดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะนะคะแบบนี้นะคะแบบแบบที่จับต้องได้อย่างเงี้ยจริงๆหาซื้อที่ไหนก็ได้นะถ้าเกิดอยากจะซื้อเครื่องประดับมงคลหรือเช่าบูชาหรืออะไรแต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาที่เป็นฐานบารมีแล้วก็มีเทวดาดีๆเนี่ยมา มาสำทับพลังด้วยเนี่ยนะคะถ้าอยากบูชาที่พลังงานดีๆนะคะของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้ใจในพลังงานของท่านก็บูชาได้ที่นี่ที่เดียวเพราะท่านให้ไว้ที่นี่ที่เดียวนะคะเอาไว้เป็นที่พึ่งนะคะเป็นที่พึ่งเป็นทางเลือกของที่พึ่งในรูปแบบพลังงานนะคะในยุคที่เป็นแบบนี้ยุคที่ลำบากยุคที่หนทางมันมีน้อยนะคะทางรอดมันมีน้อยเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งสิ่งที่ เขาเรียกว่าจะมาเป็นอุปกรณ์ของกรรมดีเรานั่นคือพลังงานที่ดีที่เราสามารถบูชาด้วยแล้วก็สร้างความดีสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการบูชาไปด้วยนะคะตรงนี้ก็จะสามารถเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ต่างภพภูมิที่คอยช่วยช่วยเหลือเราได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ติดหนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าเราบูชาเนี่ยค่าครูเนี่ยเท่ากับเป็นทรัพย์เทวดาส่วนหนึ่งพี่มินยอมรับเลี้ยงดูพี่มินแต่พี่มินก็ใช้ชีวิตไปในทางที่ไม่ประมาทแล้วก็ใช้ชีวิตไปในทางสร้างบุญกุศล นะคะแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นทรัพย์สมบัติของเทวดาซึ่งท่านจะบอกพี่มินว่าท่านอยากจะไปทำบุญอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะแล้วท่านทำบุญแล้วเนี่ยบุญสำเร็จกับเทวดาทันทีเมื่อบุญของเทวดาเพิ่มขึ้นเทวดาสามารถมีพลังที่จะสามารถกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาได้นี่คือกลไกนะคะแล้วก็ช่วยได้หรือช่วยไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องนึงอีกนะ <laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะว่าเออจังหวะช่วงนั้นๆเนี่ยกรรมดีของผู้บูชาเนี่ยมีเปิด โอกาสให้เทวดามาช่วยหรือเปล่าตรงนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราบูชาอ่า อัญมณีของท่านได้โดยไม่งมงายนะคะอันนี้ก็จึงขอฝากไว้ใครสนใจติดต่อได้ที่ที่ ไอ จี เกร็ดแก้วนาคาเทวาเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วแล้วก็เฟซของคุณเมย์นะคะเฟซนฤมาศอรินรัตน์ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ